นี้ สิ่งที่ทีมน้องครับของจังหวัดกาญจนบุรีครับกำลังเดินลงสนามครับ ผมยอยศครับคนพนมทวนครับ รับหน้าที่นักบรรยาย ติดขอบสนามครับ ไทยปางหรือเปล่าฮะถ้าอ่านชื่อผิดนี่ต้องขออภัยนะฮะเพราะว่าทางด้านของยอยศนี่สมัยเรียนเนี่ยติดศูนย์ภาษาอังกฤษฮะ ทั้งสองทีมนี่ก็ถือว่าเป็นความหวังของชาวจังหวัดกาญจนบุรีครับในด้านของเซติคิกขึ้นไปครับ
ลุ้นบอลนี่
นี่ถือว่าเป็นลูกสองครับเปิดปั่นไปที่เสาสองครับ นี่ฮะ super save ครับประตูบอกว่าสบายครับถ้าเตะแบบนี้ผมรับนิ่มๆนะ สุชาวแทงสั้นๆแทงบอลให้กับแดนกลางได้ดีครับ ไม่มีใครเอาจังหวะนี้ ผู้รักษาประตูของดราก้อนนี่ต้องออกแรงเซฟครับจังหวะนี้ทางด้านของ กาญจนบุรีซิตี้ได้บอล มองหาเพื่อนแทงเข้ากลางครับพักอก ลูกนี้ ทำยังไงครับ ภูมิเลศเปิดลงมากลับขวาครับหมายเลข11ครับทางด้านทางยิงเองยัดชนคานครับลูกนี้ กรรมการไม่เป่าครับ ไปแล้วครับทางด้านของกาญจนบุรีซิตี้ออกมาทางด้านกลับซ้ายอ่ะ ผู้เล่นหมายเลข11ครับเปิดทับซ้ายได้ดีครับ เข้าประตูไปแล้วครับทางด้านของกาญจนบุรีซิตี้ อนุสรณ์เปิดโด่งยาวมาเสาสองครับจังหวะนี้ ผู้รักษาประตูของกาญจนบุรีซิตี้คว้าไว้ได้อะ ตู่มาเปิดโด่งออกมาเสาสองครับ สิริชัย ขึ้นเทคบอลลอยออกไปครับลูกนี้ไม่มีมองหาเพื่อนเปิดโด่งยาวขึ้นมาสุดหน้าตัวเป้าครับ พักอกแล้วจักรยานครับลูกนี้ แต่ยกล้อไปสูงไปหน่อยฮะ กรรมการเป่าหมดครึ่งเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเดี๋ยวกลับมารับชมในครึ่งเวลาหลังครับ ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ก็ เปิดยาวให้ผู้เล่นหมายเลข9ครับราเชน โอ้โห โอ้โหนี่บอลนี่ทันกันมากเลย ล้ำหน้าครับจังหวะนี้ กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับทางด้านของ กาญจนบุรีซิตี้ครับ เอาชนะ เปิดบ้านเอาชนะทางด้านของดราก้อนกาญจนบุรี FC ครับไป1-0นะครับ
โอ้โหในเกม